Harley-Davidson สี่สิบแปด เดิมๆก็ว่าหล่อแล้ว คันนี้ใส่ของแต่งอย่างดีมาครบคัน และที่สำคัญเลขไมล์เพียง สามพัน กิโล เอาเรื่องสุดๆ โอ้โห ยังเอา ว้า แจ๋วจัดอีกคัน สวัสดีครับ สิบเอ็ด superbike ครับ วันนี้อยู่กับ Harley-Davidson Sportster สี่สิบแปด นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง สามพัน กว่ากิโลเมตร เท่านั้นที่มาพร้อมของแต่งเต็มลำ stage หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆท่านใดหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ จัดทรงจิโก้สุดๆ มาให้เรียบร้อยแล้วแฮนด์แดกนะครับ ท่อกรองกล่อง stage หนึ่งมีให้ท่อแต่ง Vance and Hines กรองอากาศยกถังย้ายคอยล์คันนี้ครบคันหมดแล้ว เลขไมล์น้อยหล่อจริง ๆ ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ชอบไปดูรีวิวเต็มในคลิปนี้เลยครับ ยังหล่อเลย สี่สิบแปด ปี สองพันสิบเก้า กับไมล์ สามพัน กิโลเมตร
Harley Sportster สี่สิบแปด รถเดิมๆก็ว่าหล่อแล้ว คันนี้ใส่ของแต่งเต็มระบบมาให้เรียบร้อย พร้อมกับเลขไมล์สุดเร้าใจเพียง สามพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ปลอกคันเร่งแต่งจาก Avon รวมถึง handlebar แต่งทรง drag ครอบตะแกรงไฟหน้าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมไฟเลี้ยวหน้า แอล อี ดี ติดตั้งมาให้ครบคัน รถสวยมากเจ้าของเดิมดูแลดีมาก สติกเกอร์ warning คำเตือนที่โครงรถยังอยู่ชัดเจนครบครันนะครับ stage หนึ่งท่อกรองกล่องกรองอากาศจาก Screaming Eagle ยกถังเรียบร้อยแล้ว คันนี้มาพร้อมกับสี Vivid Black โรงงาน ฝาถังน้ำมันแต่ง ดูหล่อลงตัวสุดๆ คันนี้หล่อมากๆ จับคู่กับท่อคู่บารมีอย่าง Vance and Hines Short Shot นะครับ แท้คันนี้หล่อจริงๆ และกล่องจูนจาก Screaming Eagle เรียบร้อยแล้ว ขับหล่อได้ทันทีกับ สี่สิบแปด คันนี้นะครับ เป็นสีดำโรงงานไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ มาทางฝั่งด้านนี้ป้ายทะเบียนข้างพับได้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับฝาเดบบี้แต่งนะครับ ยกถังย้ายคอยเก็บสายไฟใต้ถังน้ำมัน รวมถึงสายหัวเทียนแต่งเรียบร้อยแล้ว คันนี้หล่อจริงๆ เลขไมล์สุดเร้าใจเพียง สามพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็นเจ้าของง่ายๆทั่วไทยไม่ต้องใช้คนค้ำประกันทุกกรณี ต้องที่เรา สิบเอ็ด superbike สวยกริบทุกจุดเหมือนเดิม สี่สิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สามพัน กิโล